ปล่อยลูกแพะลูกแกะไว้ตามลำพังอันตราย ในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเพิ่มประชากรของแพะของแกะ ก็คือถ้ามีประชากรเยอะๆโอกาสที่เราจะมีเงินเยอะก็ได้เช่นกันในกรณีที่เราขายแพะขายแกะ การเพิ่มประชากรของแพะของแกะก็คือการที่ให้แม่พันธุ์แพะแม่พันธุ์แกะคลอดลูกนั่นเอง แต่ว่าเมื่อการคลอดลูกนั้น คลอดลูกออกมาแล้วเราจะดูแลยังไงไม่ให้แพะแกะตายลูกแพะลูกแกะตายนั่นแหละครับคือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องควรตระหนักไว้ ควรรู้ไว้ ส่วนนะครับอ่าส่วนที่การเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ บางครั้งการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนั้น ลูกแพะลูกแกะนั้นจะเจริญเติบโตไม่ถึงโตครับ ก็หมายความว่าลูกแพะลูกแกะเมื่อ โตแล้วก็ดีไป แต่ถ้าในกรณีที่เราเลี้ยงลูกแพะลูกแกะแล้ว มีการป่วยการเจ็บการตาย ก็คือการสูญเสียนั่นเอง ส่วนวิธีการแนะนำการดูแลลูกแพะลูกแกะแรกเกิดจนถึงหย่านมนั้นมีดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่งคือ ทำคอกอนุบาลสำหรับลูกแพะลูกแกะไว้ ทำคอกอนุบาลสำหรับลูกแพะลูกแกะไว้ บางทีเราปล่อยแพะปล่อยแกะไปเลี้ยงสำหรับคนที่ปล่อยแพะแกะเลี้ยงเรียกว่าแพะแกะไล่ทุ่ง เมื่อปล่อยแพะแกะไล่ทุ่งไปแล้วลูกแพะลูกแกะต้องขังคอกไว้ ขังคอกทำไมขังคอกไว้เพื่อในกรณีมีสัตว์นักล่าเช่นสุนัขเข้ามาในคอกในฟาร์มเราก็โอกาสที่จะทำให้สุนัขมากัดลูกแพะลูกแกะเราตายได้สูญเสียไปได้เช่นกัน หรือบางทีบางครั้งอาจจะมีปัญหาคือลูกแพะลูกแกะเดินไปเรื่อยๆบางคนก็อุ้มไปครับคนก็อุ้มไป อุ้มไปแล้วมันก็เป็นการสูญเสียได้เช่นกัน นะครับเราจึงต้องทำ คอกอนุบาลสำหรับลูกแพะลูกแกะไว้เบื้องต้น หลังจากที่เราปล่อยแพะปล่อยแกะไปเลี้ยงแล้วไล่เข้าคอกแล้ว แม่แพะแม่แกะก็จะมาให้นมลูกเอง เมื่อให้นมลูกเสร็จแล้วเราก็ ดูแลกันต่อไป ส่วนวิธีการที่สองครับคือ มันสังเกตอาการลูกแพะลูกแกะว่าตัวไหนป่วยหรือไม่ เพราะว่าสถานที่แคบก็คือเราขังคอกอนุบาลเราสามารถดูแลได้ว่า ลูกแพะลูกแกะตัวไหน เป็นหวัดเป็นไอหรือเปล่า ถ้าเห็นอาการดังนั้นเราก็ต้องรักษาไปตามอาการครับ รักษาไปตามอาการเช่นถ้าเป็นหวัด เราก็ให้ยาครับ ยาที่เรียกว่ายา ลดน้ำมูกหรือยาแก้หวัดแก้ไอสำหรับคนนี่แหละครับ ก็อย่างเช่นนะครับคือยาตางูหรือว่ายา แก้ไข้แก้หวัดสำหรับเด็กที่เราไปซื้อตามร้านขายยาหรือว่าตามร้านขายของชำนะครับ ยาชีดน้ำผมสามารถไปป้อนลูกแพะลูกแกะได้ครับป้อนสามเวลานะครับป้อนสามเวลาเมื่อลูกแพะลูกแกะเป็นหวัดเราสามารถนำยาสำหรับคนที่ ที่เป็นยาสำหรับเด็กครับมาป้อนให้สำหรับลูกแพะลูกแกะได้นะครับ ประยุกต์ใช้ยาคนมารักษาลูกแพะลูกแกะได้ ทางชีลองฟาร์มก็เลี้ยงมาแบบนี้แล้วก็ทำการ รักษาแบบนี้เป็นประจำนะครับ หรือบางทีบางครั้งก็บดยาถ้าเป็นไข้ก็บดยาพาราป้อนนะครับผสมน้ำแล้วก็ป้อนป้อนลูกแพะลูกแกะเบื้องต้นประมาณนี้ ข้อที่สามนะครับคือหมั่นสังเกตว่าลูกแพะลูกแกะตัวไหนไม่ได้กินนม ไม่ได้กินนมนะครับก็คือบางตัวแม่แพะคลอดมาสองตัวคลอดมาสามตัวก็มีการแย่งนมกันกินตัวไหนไม่ได้กินนมเราต้อง ใช้นมเสริมครับอ่าบางทีก็เป็นนมเรียกว่านมวัวแดง ชนิดจืดครับนมวัวแดงชนิดจืดหรือว่านมโรงเรียนชนิดจืด หรือบางคนบางท่านก็จะใช้นมชนิดผงสำหรับวัวผสมน้ำอุ่นแล้วก็ป้อนนะครับผสมน้ำอุ่นแล้วป้อนเป็นอันเป็นการเสริมครับเสริมให้ลูกแพะลูกแกะได้ดื่มนมได้กินนมอย่างเต็มที่จะได้เจริญเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ ส่วนข้อที่สี่ครับ เมื่อปล่อยลูกแพะลูกแกะเข้าฝูงแล้วควรระวัง แพะแกะตัวโตเหยียบตายได้นะครับ เพราะว่าบางทีบางครั้ง แพะตัวโต แกะตัวโตไม่ได้สังเกตครับว่าลูกแพะตัวเล็กๆเดินผ่านไปมาอาจจะเหยียบได้รับบาดเจ็บ ลูกแพะลูกแกะอาจจะได้รับบาดเจ็บเพราะว่าแพะหรือว่าแกะตัวใหญ่เหยียบได้หรือว่าอาจจะตายได้ทวนตัวนี้ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับถ้าเราปล่อยลูกแพะลูกแกะเข้าฝูง นะฮะระวังตัวนี้ด้วยนะครับ ส่วนอื่นๆครับอื่นๆก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ใครจะมีข้อแนะนำยังไงทางชีลองฟาร์มขอน้อมรับคำแนะนำทุกประการ ถ้าคลิปนี้ครับถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ